พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นต้นแบบที่สมบูรณ์ที่สุด ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตลอดทั่วทั้งภพสาม ไม่ใช่ต้นแบบแค่ มนุษย์ธรรมดาเท่านั้นแต่ทั่วโลก และก็ทั่วภพทั้งสามเลย การบังเกิดขึ้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมยังตลอดทั่วทั้งภพสามให้สว่างไสว ดับความเร่าร้อนของกิเลส ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีหนทางพ้นจากทุกภัยในวัฏสงสาร การแสดงธรรมของพระองค์ เสมือนบุคคลที่หงายของที่คว่ำ แล้วก็เปิดของที่ปิด หรือบอก หนทางแก่คนที่หลงทาง ประดุจ ส่องประทีปในที่มืด เพื่อคนที่มีตาดีเนี่ยได้มองเห็น พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ห่างไกลจากกิเลส หรือพ้นจากกิเลสแล้ว พระทรงกำจัดเสียซึ่งกิเลสทั้งหลาย พระองค์บริสุทธิ์ ผุดผ่องดังแท่งทองชมพูนุช หรืออีกในหนึ่งว่าใส ประดุจดวงแก้วอันประมาณค่ามิได้ เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ หมายถึง ทั้งรู้ทั้งเห็นอย่างถูกต้อง โดยอาศัยธรรมจักขุและญาณทัศนะ ซึ่งสิ่งทั้งหลายที่พระองค์รู้เห็นนั้นก็ตรงไปตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าคาดคะเนหรือว่าอนุมานเอา พระองค์ทรงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ หมายถึงรู้สิ่งที่กำจัดความมืดได้คืออวิชชา และทรงมีศีลาจารวัตรที่งดงาม รู้จักเลยว่าอวิชชาเนี่ยมันเป็นอย่างไรขจัดอย่างไร คำว่ารู้จักคือท่านเห็นด้วยว่าอวิชชามันเป็นยังไง ลักษณะมันเป็นยังไงยังไงนี่ท่านเห็น ในสัพพัญญุตญาณของพระองค์ท่าน ทรงเสด็จไปดีแล้ว ทรงไปสู่ที่ดี หมายถึง พระองค์ทรงประพฤติดีทั้งกายวาจาใจอย่างสม่ำเสมอ มานับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อพระองค์เสด็จไปถึงที่ใด สรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะเกิดความชุ่มเย็นด้วยบุญญาบารมีของพระองค์ท่าน รวมทั้งเสด็จไปสู่อายตนะนิพพาน ที่เรียกว่าสุคโตเสด็จไปดี ต่างจากมนุษย์แค่สุคติ สุคตินี่มัน ไปดี เล็กๆชั่วคราวแต่สุคโตไปดีอย่างถาวร สุคติเนี่ยเราคงจะได้ยินบ่อยๆเช่นเดียวกับสุคโตเราก็ได้ยิน แต่ความหมายนั้นไกลกว่ากัน ทรงรู้แจ้งโลก มาถึงทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในภพสาม นอกภพก็รู้นะนิพพานภพสามโลกันเนี่ยรู้หมดเลย ทั้งรู้ทั้งเห็นด้วยสัพพัญญุตญาณ ด้วยธรรมจักขุ และด้วยญาณทัศนะ แทงตลอดทั้งสังขารโลกสัตวโลกอากาศโลก แทงตลอดหมดเลยตั้งแต่จิตใจมนุษย์ขันธ์ห้า สิ่งแวดล้อมออกไป ถึงเหตุถึงผลประกอบเหตุอย่างนี้จะไปเป็นผลอย่างไรเจอผลอย่างนี้มาจากเหตุอย่างไร เรื่องเหตุเรื่องผลในพระองค์แทงตลอดหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตาม รู้เห็นหมดทุกอย่างหมดเลย พระเจ้าทรงเปรียบเสมือนสารถีผู้ฝึกสอนคนเป็นอย่างดี จะหาผู้เสมอเหมือนไม่ได้ ครูบาอาจารย์เนี่ยสอนเนี่ยยังติดอยู่ในภพ แต่นี่ท่านสอนให้ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ หลุดจากกิเลสอาสวะได้ พ้นจากสังสารวัฏได้ ซึ่งไม่มีใครจะสอนได้เหมือนท่านแหละไม่มีมหาลัยไหนสอนได้อย่างนั้น สอนแต่เรื่องวิชาชีพ แต่วิชาชีวิตมันสอนไม่ได้ แต่พระองค์ข้ามขั้นไปเลย ไปสอนวิชาชีวิตเพราะรู้ว่า ชีวิตในสังสารวัฏขึ้นอยู่กับบุญและบาปเท่านั้น ถ้าว่าไม่พ้นตรงนี้แล้วก็ยังตกอยู่ในภายใต้กฎแห่งกรรม ทรงเป็นพระบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย โดยการทรงแสดงธรรมเทศนาสั่งสอน ให้กับพุทธบริษัททั้งสี่ และก็แก้ปัญหาให้กับเหล่าเทวดาในยามเที่ยงคืนทุกวัน ทรงเป็นผู้เบิกบาน เปรียบดอกปทุมชาติ เนื่องจากว่าพระพุทธองค์ทรงสมความปรารถนาที่ทรงตั้งปณิธาน บำเพ็ญบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เพื่อที่จะได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้จำแนกธรรมทั้งหลายให้เห็นชัด ทำให้สาวกได้รู้เห็นและรับปฏิบัติสืบต่อกันมา ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการประพฤติ ปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์ไพเราะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและในที่สุด คือข้อวัดปฏิบัติ ในการที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์กายวาจาใจทำอย่างไร ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสาร ทรงยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ดำรงอยู่ในอริยภูมิอันประเสริฐ คือสอนให้ทุกคนนี้ได้เข้าถึงอริยภูมิภูมิแห่งพระอริยเจ้า ทรงเป็นที่พึ่งอันเกษมอย่างสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย พึ่งทั้งเป็นข้อแนะนำที่พระองค์ทรงสอน นำคือทำให้ดู แล้วก็ ยังเป็นแหล่งแห่งบุญที่จะเป็นที่พึ่งต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย แม้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ย แค่ระลึกนึกถึงพระองค์ท่านเจริญพุทธานุสติก็ปิดประตูอบายภูมิเปิดประตูสวรรค์ขึ้นมา ทรงขับไล่อวิชชาคือความไม่รู้ให้ออกไปจากขันธสันดานของสรรพสัตว์ทั้งหลาย คือความไม่รู้ที่มันอยู่ในใจ มวลมนุษยชาติเนี่ยท่านสอน พอเข้าไปปฏิบัติตามเขามันก็ขับ ความไม่รู้ออกไป เปลี่ยนมาเป็นความรู้แทน ขจัดความไม่รู้ที่มีอยู่ในใจให้หมดสิ้นไป ทรงเป็นผู้รู้ เรื่องราวความเป็นจริงของโลก และชีวิตอย่างแจ่มแจ้ง แทงตลอดทีเดียวแหละ ถึงแม้ จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยก็ตาม ถึงกระนั้นพระพุทธคุณอันไม่มีประมาณ ก็ไม่ได้เลือนหายไปเลย จากใจของเราชาวพุทธบริษัทสี่เลย เพราะนั้นมันถึงเวลาที่ชาวพุทธทั้งหลายและพุทธบริษัทสี่จะต้อง หันกลับมาศึกษาพุทธประวัติ อย่างจริงจังกันสักทีหนึ่ง จะได้มีจิตที่มีความเลื่อมใส ในพระองค์ท่าน เมื่อเลื่อมใสในพระองค์ท่านในฐานะเป็นพระบรมครูแล้ว ความรู้ที่ท่านสอนเราก็จะได้มีความเลื่อมใสตั้งใจจะมาศึกษาฝึกฝนปฏิบัติให้ได้ดี แล้วก็จะได้เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมเช่นเดียวกับพระองค์ เพราะพระธรรมคำสอนของพระองค์ยังคงปรากฏอยู่ตราบถึงทุกวันนี้ ดังนั้นพุทธบริษัทสี่จึงจำเป็นต้องมาศึกษาพระธรรมคำสอนและพุทธประวัติของพระองค์อย่างถ่องแท้ เพื่อจะเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมีติดตามพระพุทธองค์ไปสู่ พระนิพพานกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะ่ะในชาติก่อนๆก็ได้เคยเกิดมาเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกเรานี่แหละ ก่อนที่พระองค์จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านน่ะ ได้ผ่านชีวิตทุกระดับแล้ว เพื่อที่จะค้นหาทางที่จะพ้นทุกข์และพยายามทดลองอยู่หลายๆวิธี ท่านมุ่งสร้างบารมีเนี่ย ทำแต่ความดี เมื่อละโลกไป ก็ได้ไปพักอยู่ที่สุคติโลกสวรรค์ แต่ก็มีเหมือนกันบางครั้งอกุศลก็สิงจิต แต่เมื่อท่านพลาดพลั้งกระทำความผิด ก็วนเวียนอยู่ในทุกขติก็มีเหมือนกัน เป็นเวลายาวนาน เราจะเห็นได้ว่าบาปบุญนั้นไม่มีเว้นใครไม่ว่าจะตั้งความปรารถนาอันใดไว้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะคิดว่าเราไม่ควรดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาท แม้แต่ผู้มีบารมีอย่างนี้ยัง เผลอได้เหมือนกัน แสดงพยามารไม่ใช่ธรรมดา